แซงหน้าและก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นได้ยังไงนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ถามว่าองค์กรเนี่ย ถ้าเราอยู่ในองค์กรที่แหมการเติบโตก้าวหน้า ต้องมีแต่คนอายุเยอะๆนะครับ อายุงานเยอะๆ อยู่กับองค์กรนานๆเงี้ย แล้วมันจะมีช่องทางเติบโตก้าวหน้าสำหรับเราจริงหรือเปล่านะครับ ในยุคหนึ่งเนี่ยผมเคยเติบโตในหน้าที่การงานก็เจอแต่คำถามลักษณะนี้ที่ ที่มันหลอกหลอนเราเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ เราเป็นเด็กอย่างเงี้ย เราจะเติบโตก้าวหน้าได้อย่างไร ถ้าเกิดพวกพี่เขาไม่ขยับนะ แล้ววัฒนธรรมขององค์กรเราเนี่ย บางสายงานบางหน่วยงานก็ต้องเอาคนอายุเยอะเงี้ย ก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงสนใจคนอายุเยอะ แล้วบางทีบางองค์กรบางหน่วยงานก็มองว่าคนอายุเยอะเนี่ย มันเท่ากับมีความสามารถมากนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่านะ ก็ต้องไปดูนะครับ แล้วก็ยังมีภาพจำสำหรับผู้บริหารระดับสูงอีกหลายๆคนที่คิดว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยจะมีความสามารถในการบริหารจัดการคนได้ดีนะครับ ซึ่งผมมองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ คนที่อายุเยอะก็ไม่ได้เก่งก็มี คนที่อายุงานเยอะก็ไม่ได้บอกว่ามีความสามารถซะด้วยนะ ปัจจุบันเนี่ยมันเลยมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นเยอะมากขึ้น ที่คนอายุน้อยเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาท เริ่มเติบโตเร็วมาเป็นหัวหน้ากันได้เยอะนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ในยุคนี้มันสามารถเรียนรู้ความรู้ทักษะต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ และประกอบกับว่า เอ่อ คนอายุน้อยในยุคนี้ดันมีความสามารถในการปรับตัวนะ ปรับตัวโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงมันเยอะ เทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายนะ แล้วปรับตัวได้ดีกว่าคนแก่ๆรุ่นพี่หงำเหงือกอีกหลายคนอีกนะครับ ดังนั้นความสำคัญในเรื่องของประสบการณ์หรือจำนวนปีที่อยู่กับองค์กรเนี่ย มันก็เลยดู เอ่อ ไม่ได้สำคัญเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับ งั้นวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าถ้าเราเนี่ย เอ่อ เป็นรุ่นใหม่ไฟแรง อายุน้อยแต่อยากโตไวๆ อยากแซงหน้าอยากก้าวหน้ามากกว่ารุ่นพี่หรือคนอื่นๆเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นของการเติบโตไวสำหรับคนอายุน้อยนะ แต่ว่าปัจจัยที่เราจะพูดกันทั้งหมดในตอนนี้เนี่ย เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้เท่านั้น ขอตัดในเรื่องของการ เอ่อ มี connection อะไรที่แบบว่าเรามองในด้านว่าประจบสอพอไม่เอานะ เอาสิ่งที่เราจัดการกับตัวเองได้ก่อนเป็นอันดับแรก ไอ้เรื่อง connection ไอ้เรื่องใครจะอวยเรา ใครจะสนับสนุนเราเนี่ย ขอให้มันเป็น plus point กันแล้วกัน ขอให้มันแต้มบวกให้เรากันแล้วกันนะฮะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ทักษะและแนวคิดของเรานี่แหละ ที่จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นนั่นเองนะครับ ขอสรุปมาเป็น หก วิธีแซงหน้าคนอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอายุน้อยกว่าก็ตามนะครับ ข้อที่หนึ่ง เรื่องของทักษะ เราต้องพัฒนาทักษะให้เหนือกว่า คนที่อยู่เหนือเรา เหนือเราขั้นหนึ่งนะนะครับ อย่างข้างบนเนี่ยเขาเป็นนายเราใช่ไหม ถ้าเราอยากจะแซงหน้าเขาเนี่ย เราคิดแค่เป็นทักษะเหมือนเอาเอาใหม่นะ คนชอบคิดว่าเราต้องเก่งกว่าคนในระดับเดียวกัน อันนี้ผมว่าไม่ work ไหนๆคุณจะพัฒนาทักษะความสามารถแล้วเนี่ย คุณต้องคิดว่าคุณต้องพัฒนาทักษะความสามารถให้ขึ้นไปอยู่ในลีกถัดไปให้ได้ อ่า เช่น ติดอยู่บนในระดับเดียวกับเราก็เป็น อ่า กลุ่ม senior ใช่ไหม <coughs> เหนือไปก็เป็นกลุ่มผู้จัดการอย่างเงี้ย เราก็ต้องไป up level ให้มันชิดไปอยู่ข้างบนเลยนะ ไหนๆจะเหนื่อยแล้วเนี่ย มันจะได้เห็นภาพไปเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องรอจำนวนประสบการณ์ที่เป็นจำนวนปีนะครับ เก็บแต้มไปเลยกับทักษะที่ใส่เพิ่มเข้าไปในตัวเอง เรียนรู้อะไรนะ ฝึกฝนก็ต้องให้ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ และต้องเอามันมาใช้ให้คนเห็นด้วย ว่าเรามีความรู้มีความสามารถในด้านนั้นๆนะครับ mindset เป็นเรื่องโคตรสำคัญเลย เพราะจะเรียนรู้ทักษะอะไรได้อย่างดี ได้อย่างเร็ว และเชี่ยวชาญได้นะ และเอามาใช้ต่อได้นะ มันต้องมี growth mindset นะครับ hard skill soft skill มันต้องไปด้วยกันนะ แล้วก็สิ่งที่มันต้องเพิ่มในส่วนของทักษะ soft skill เนี่ย มันควรจะต้องเพิ่มในเรื่องของการคิดเชิงกลยุทธ์นะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะผู้นำ อ่า แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ เอ ไอ literacy ด้วยนะครับ ถ้าเรามีความสามารถที่องค์กรต้องการนะครับ ผมว่าเรื่องอายุมันจะไม่ได้อยู่ในปัญหาที่จะเป็นตัวตัดเราออกจากการได้รับโอกาสการเป็นหัวหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่สอง สร้างผลลัพธ์ให้มันพูดและโฆษณาแทนตัวเรานะครับ เน้น mindset ที่ว่า performance over age นะครับ ให้ผลงานสำคัญกว่าการที่เราอายุเท่าไหร่นะครับ โฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่าทำงานแค่ตามเวลาหรือทำงานตามความอาวุโสนะฮะ ทำงานให้คุณภาพสูง ส่งมอบงานให้ก่อนกำหนด สิ่งเหล่านี้มันจะแสดงให้ผู้บริหารระดับสูงเห็นว่าเราเป็นคนบริหารจัดการทรัพยากรและเวลาและงานได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างผลลัพธ์ได้อย่างยอดเยี่ยม คนอื่นจะยอมรับเราเองนะครับ ผลงานจะทำให้อายุน้อยไม่ได้เป็นประเด็นอีกต่อไปนะครับ ข้อที่สาม มีความมั่นใจในตัวเอง Self Confidence โคตรสำคัญแต่ต้อง Egoless นะครับ ก็คือไม่มี ego นะครับ คือคนที่มี ego เนี่ย มันก็มาในทรงที่คิดว่าตัวเองดี คนอื่นแย่ไง ไม่เอา เราไม่เป็นแบบนั้น แต่เราต้องมั่นใจว่าเราเองก็มีดี ดังนั้นก็อย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดีย อย่ากลัวที่เอาของดีออกมาใช้ ลืมไปเลยว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับ สื่อสารด้วยความมั่นใจนะครับ แล้วก็ ใช้เหตุใช้ผลนะครับ แล้วก็ข้อมูลในการสนับสนุนการนำเสนอต่างๆ และอย่าลืม ต้องกล้ารับฟังและยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ เพราะอะไร การที่อายุน้อยเนี่ย แล้วเป็นคนที่ฟังเก่ง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ และปรับปรุงให้เห็นด้วยนะ มันจะแสดงให้เห็นเรื่องของวุฒิภาวะ ว่าเราอะมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าอายุ และแน่นอนการเติบโตก้าวหน้ามันมาแน่ เพราะว่าเราได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้เราอายุยังน้อย แต่วุฒิภาวะและความเป็นมืออาชีพของเราเนี่ย มันเหนือกว่าผู้ใหญ่อีกหลายคนนะฮะ ดังนั้นความมั่นใจนะครับ เป็นกุญแจที่สำคัญ แต่อย่าหยิ่งผยองจนไม่ฟังใครนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะฮะ สร้างเครือข่ายและหาที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะครับ คือเรื่องของเครือข่ายความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเสมอนะครับ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของการเป็นพี่เลี้ยง เป็นที่ปรึกษาในองค์กรก็ได้นะฮะ คือคนเหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขามีประสบการณ์มาก่อน เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้นะครับ แล้วก็เขาอาจจะแนะนำอะไรดีๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนให้กับเราก็ได้เช่นกัน ผม ผมมองว่ามันเป็น shortcut กันแล้วกัน มันเป็นทาง ทางเร็วทางหนึ่ง หรือถ้ามองในเรื่องของการขับรถก็คืออาจจะเป็น tip and technique ในการขับรถให้ถึงเป้าหมายได้ไวนะครับ เพราะคนเหล่านี้นะครับ เครือข่ายแล้วถ้าเกิดเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับเราได้ด้วยเนี่ย คือคนที่เขาผ่านมาแล้ว เขารู้ไงว่าต้องทำยังไงนะ โบราณก็ถึงว่าครับ <coughs> เก่งอย่างเดียว มันไม่พอ มันต้องมีพวกด้วยนะฮะ ข้อที่ห้านะครับ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ แล้วก็จงใช้มันสร้างโอกาสให้กับตัวเราด้วยนะครับ คนอายุน้อยเนี่ยมันมีความได้เปรียบในเรื่องของ เอ่อ เทคโนโลยีเนาะ เราจะมีความรู้เรื่องดิจิทัลมากกว่าคนอายุเยอะอยู่แล้ว เราต้องรู้จักใช้ความได้เปรียบตรงนั้น เช่น อ่ะ เราเก่งเรื่องของ generative เอ ไอ นะครับ ใช้ Digital Tool เป็น ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ เราต้องเอาพวกนี้ออกมาอวด ออกมาอวดว่าเราใช้กับการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สร้างผลลัพธ์ให้กับองค์กรนะ เอามาอวดว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาปรับปรุงงานมาช่วยองค์กรได้นะครับ ภาพของความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเนี่ย มันจะเสริมทำให้ทุกคนมองเห็นเราเนี่ย ว่าเราเป็นคนมีคุณค่านะครับ เห็นไหม ไม่เกี่ยวกับอายุอีกแล้วนะครับ ข้อสุดท้าย อ่า ข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกนะ วิธีที่หกก็คือสร้าง personal branding ให้คนอื่นได้เห็นศักยภาพของคุณ ผมละพูดปากเปียกปากแฉะมาโดยตลอดนะ กับคนที่ เอ่อ ชอบคิดหรือว่ามีทัศนคติเป็นลบเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาตัวเองนะ คือการโฆษณาตัวเองนะว่าเราเก่งเรื่องอะไรทำอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้หลักการการตลาด แล้วเอาหลักการการตลาดมาทำการตลาดสำหรับตัวเรานะ มีจุดขายนำเสนอจุดเด่นตัวเองนะ มันเป็นการสร้าง personal branding เนาะ มันไม่ได้เป็นการโม้โอ้อวด ถ้าเราตีความว่าเป็นการโม้โอ้อวด นั่นหมายความว่าโม้อวดในสิ่งที่ไม่มีจริง แต่เราอะมีของต้องกล้าโม้โอ้อวดสิ แชร์ออกมาสิ ความรู้ผลงานต่างๆ ไม่ว่าจะมีโอกาสพูดในที่ไหนเวทีไหน มีโอกาสเขียนบทความ มีโอกาสมีส่วนร่วมในโครงการสำคัญต้องแชร์ ต้องทำให้ตัวเองมี visibility นะครับ เพื่อให้คนเห็นว่าเรานี่คือของแท้ มีศักยภาพและมีความสามารถ ถึงแม้อายุยังน้อยก็ตามนะครับ งั้นเรื่องของ personal branding เนี่ย ผมว่ามันเป็นศาสตร์ มันเป็นศิลป์ที่ยังไงเราต้องมีนะครับ ถ้าเราอยากจะเติบโตก้าวหน้ามากกว่าใคร อยากจะแซงไปอยู่ในกลุ่มผู้นำเนี่ย personal branding คนจดจำเราในแง่มุมไหน ถ้าในแง่มุมดีเนี่ย เราก็มีโอกาสก้าวหน้าแซงคนอื่นได้ง่ายขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าเราทำงานดีแต่ไม่มีคนรู้จัก มันก็เท่ากับศูนย์นะครับ นะฮะ วันนี้ต้องยอมรับว่าคนอายุน้อยเนี่ยก้าวหน้าได้เร็วมากนะครับ เพราะว่าองค์กรเนี่ยต้องการคนรุ่นใหม่ที่คิดเร็วทำเร็วปรับตัวไวด้วย และด้วยการมาของ เอ ไอ เนาะ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็ว คนอายุน้อยจึงได้เปรียบ มีโอกาสสูงกว่าคนในอดีตเยอะมากนะครับ ที่จะขึ้นนำเป็นหัวหน้าตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ และประการที่สำคัญบริษัทยุคนี้เขาให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าอายุงานแล้วนะครับ เพราะการแข่งขันมันรวดเร็ว พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไว องค์กรต้องการผลลัพธ์ ไม่ได้ต้องการคนอายุเยอะ หรืออายุงานเยอะ แต่ไม่มีผลงาน หรือไม่มีความสามารถนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราพร้อมเรียนรู้ลงมือทำ มี มีกลยุทธ์ มีชั้น มีเชิงเนี่ย เราก็จะสามารถไปสู่เป้าหมายที่เร็วกว่าใคร ถึงแม้ว่าอายุยัง ยังน้อยอยู่ก็ตามนะครับ อ่ะ มาสรุปกันสักนิดนะฮะ ถ้าอยากแซงหน้าคนอื่น สำหรับคนอายุน้อยต่อยหนักอย่างเราเนี่ย เราต้องเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง ฝึกฝนทักษะให้มันเหนือกว่า ไม่ใช่แค่คนในระดับเดียวกับเรานะ ให้คนที่เหนือกว่าเราด้วย แล้วก็อย่ารอสะสมแค่ประสบการณ์นะครับ ข้อที่สอง โฟกัสที่ผลลัพธ์นะครับ ทำตัวเองให้เป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้ ข้อที่สาม self confidence นะครับ กล้า take lead กล้าคิดนะครับ แล้วก็เป็นคนรับฟังคนอื่นด้วยนะครับ ข้อที่สี่ network นะครับ แล้วก็หาที่ปรึกษาที่ดี ข้อที่ห้านะครับ ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเพื่อให้เราได้เปรียบ และข้อสุดท้ายอย่าลืม personal branding นั่นเองนะครับ เพื่อให้คนอื่นเห็นความสามารถศักยภาพและคุณค่าในตัวเรา อายุนะในท้ายที่สุดมันไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับ แต่อายุมักถูกเอามาเป็นข้ออ้างเสมอสำหรับคนที่ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองนะครับ งั้นทัศนคติและความสามารถของเรานี่แหละ คือสิ่งที่เราควบคุมได้ และมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแซงหน้าคนอื่นได้เช่นกันนะฮะ ก็ลองดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่เติบโตได้ในองค์กรที่ตอนนั้นก็ถือว่าอายุน้อยเช่นกันนะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่มันต้องเอาชนะความคิดและทัศนคติที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก่อนนั่นเองนะฮะ เป็นกำลังใจให้ครับ เติบโตก้าวหน้าไว เงินก็มากขึ้น ได้เงินเยอะตั้งแต่อายุยังน้อย เราก็มีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอย และบรรลุเป้าหมายทางเกษียณได้เร็วยิ่งขึ้นเช่นกัน นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เราเห็นภาพในมุมนี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแซงหน้าทุกคนนะครับ เข้าสู่เป้าหมายได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน